สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ทีนี้เรามาเริ่มงานต่อจาก อี พี ที่แล้วกันเนาะ อันนี้ครบรอบพอดีนะคะ สีบวรนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เป็นแขนนะคะ แล้วก็ถักต่อไปเลยนะคะ หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะคะ บวรสิบหลักนะคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นเหลืองขนุนค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เปลี่ยนเป็นบวรค่ะ หนึ่ง สอง สาม เหลืองขนุนค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็บวรนะคะ หนึ่งหลัก สองหลัก สามหลัก สี่หลัก รอบนี้นะคะ บวรห้ากับหกเป็นแขนนะคะ ห้ากับหกลงรูเดียวกันนะ จะแล้ว เจ็ด แปด เก้า สิบ รอบนี้นะคะ บวรสิบหลักนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เปลี่ยนเป็นเหลืองขนุนค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็เปลี่ยนบวรค่ะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็เปลี่ยนขนุนค่ะ เหลืองขนุนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็เปลี่ยนเป็นบวรนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ ห้ากับหกเป็นแขนนะคะเพื่อนๆ ห้ากับหกลงรูเดียวกันค่ะ เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วก็ขนุนนะคะ ขนุนห้าหลักนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด <laughs> เหลืองขนุนห้านะคะ แล้วก็บวรสามนะเพื่อน ครูใหม่ก็นับลืมไปเลย นับรวมไปเลย อ่า เปลี่ยนเป็นเหลืองขนุนห้าหลักนะคะ นับไปก็เพลินเลย อืม ครบห้าหลักแล้วค่ะ กล้องไม่ชัดหรือเปล่าคะเพื่อนเดี๋ยว <coughs> เออ อึ๊บ หาหาแสงก่อนสิ อ่า ตรงนี้น่าจะชัดแล้วเนอะ ชัดไหมคะ บวรนะคะ หนึ่งหลัก สองหลัก สามหลัก สี่หลัก ห้ากับหกเป็นแขนนะคะเพื่อนๆ เจ็ด แปด เก้า สิบ บวรสิบหลักนะคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นขนุนค่ะ ขนุนห้าหลักนะคะ ห้า ก็บวรสามหลักนะคะ แล้วก็ขนุนสาม ขนุนห้าหลักนะคะ ขนุนห้าหลักค่ะ บวรสี่หลักนะคะ ห้ากับหกเป็นแขนนะคะ ห้ากับหกลงรูเดียวกันนะ เจ็ด แปด เก้า สิบ บวรสามหลักนะคะ แล้วก็ขนุนห้าหลักนะคะ อันนี้สีเหลืองขนุนนะคะเพื่อนๆ แต่ครูใหม่จะเรียกแบบง่ายๆ เรียกเร็วๆนะคะ จะเรียกสีขนุนค่ะ เรียกแบบง่ายๆ บวรค่ะ ห้ากับหกเป็นแขนนะคะ บวร เจ็ด แปด เก้า สิบ ขนุนห้าหลักนะคะ แล้วก็ บวรสามหลักค่ะ เราจะถักแบบนี้ไปเรื่อยๆจนรอบเลยนะคะเพื่อน <coughs> ครูใหม่จะไม่ข้ามวิดีโอนะคะ จะไม่ย่อวิดีโอนะคะ เพราะว่าบางทีมันถักยาก เราก็ถักไปพร้อมกันนะคะ บวรสามหลักแล้วก็เหลืองขนุนห้าหลักนะคะ ห้ากับหกเป็นแขค่ะ ค่ะ ขนุนสามหลักนะคะ ไอ้ขนุนห้าหลักนะคะ บวรสามหลักค่ะ แล้วก็ขนุนห้าหลักค่ะ ค่ะ ขนุนไอ้บวรห้ากับหกเป็นแขนนะคะเพื่อนๆ เจ็ด แปด เก้า สิบ บวรสามหลักนะคะ เพื่อนๆที่ถักข้างขวานะคะ ฟังครูใหม่พูดนะคะ ดูวิดีโอก็จะงงหน่อยก็ฟังครูใหม่พูดนะคะ จะได้ไม่งง ขนุนห้าหลักค่ะ รอบนี้นะคะ บวรนี่สิบเอ็ดหลักนะคะ รอบนี้นะคะ รอบทีนี้ขนุนเราจะลดแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่ขนุนเหลือสามหลักนะคะ ตะกี้ห้าหลัก ทีนี้รอบนี้ขนุนสามหลักนะคะเพื่อนๆ ค่ะ แล้วทีนี้ก็บวรนะคะ บวรสองหลักนะคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นขนุนหนึ่งหลักค่ะ เปลี่ยนเป็น บวรสองหลักค่ะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นเหลืองขนุนสามหลักค่ะ ช่วงนี้ฟังครูใหม่พูดดีๆนะคะเพื่อนๆ เพราะเรา สลับสีบ่อย ขนุนครบสามหลักแล้วก็ใส่บวรไปเลยนะคะ หนึ่งหลัก สองหลัก สามหลัก สี่หลัก ห้าหลัก หกหลัก เจ็ดหลัก แปดกับเก้าเป็นแขลงเดียวรูเดียวกันนะ แปดกับเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม รอบนี้เหลือง เอ่อ สีบวรสิบสามหลักนะคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นขนุนสามหลักค่ะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นบวรสองหลักค่ะ ขนุนหนึ่งหลักค่ะ เปลี่ยนเป็นบวรสองหลักค่ะ เปลี่ยนเป็นขนุนสามหลักค่ะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นบวรค่ะ หนึ่งหลัก สองหลัก สามหลัก สี่หลัก ห้าหลัก หกหลัก เจ็ดหลัก แปดกับเก้าเป็นแขนนะคะเพื่อนๆ ลงรูเดียวกันนะ แปดกับเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม แล้วก็บวรสามหลักค่ะ
มาหลายบ้าน
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดกับเก้าเป็นแขนนะคะ อันนี้ครูใหม่ถักเพลินเลยลืมพูดให้เพื่อนๆฟัง แต่ไม่เป็นไรค่ะ เพื่อนๆใหม่เก่งอยู่แล้วจำได้แล้ว นะคะ ค่ะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นบวร เอ่อ ขนุนสามหลักนะคะ ค่ะ บวรสองหลัก ขนุนหนึ่งหลัก บวรสองหลัก ขนุนสามหลัก นี่ครบรอบแล้วนะคะเพื่อนๆ อันนี้เราจะขึ้นรอบใหม่แล้วนะคะ จะครบรอบพอดีนะคะ แล้วเราไปเจอกัน อี พี หน้านะคะ